อำเภอเมืองปราจีนบุรี องค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรี ชาติจังหวัดปราจีนบุรี ที่ทำการปกครองจังหวัดปราจีนบุรี ที่ทำการปกครองจังหวัดปราจีนบุรี
สมเด็จพระนเรศวรมหาราช หมดเอาอง
มณฑลทหารบกที่ 12
พัก
ศาลจังหวัดปราจีนบุรี สมเด็จพระนเรศวรมหาราช กล่าวคำถวายราชสดุดีเป็นลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ราชในวันนี้ ขอพระราชทานพระบรมราชโองการกราบบังคมทูลต่อดวงพระวิญญาณ แห่งสมเด็จ การทำยุทธหัตถีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
จะได้ปักธูปเทียน ที่เครื่อง ปริตวานเมตังสะเมตาเพทันตาวิคิตาจิตาปริตัง
ท่านประธานในพิธีกำลังโปรยข้าวตอกดอกไม้นะครับและเครื่องเซ่นสังเวย ในพิธีบวงสรวง
ทุมหิเขต เต ภุมมาจายันตุเทวาทละทลวิสเกยังมุนิวรวจนังได้ปราอากฏจงเสด็จทิพลีราชสู่บัญญัติอาจมณฑลมงคลพิธีรับเสวยเทวาราชาพลีสกางรกิจสุปะพยัญชนะสัมปัน